ผมมาที่ถ้ำเทิงนาคนิมิตท่านพระอาจารย์วีระนะครับ วันนี้ก็ได้ทำบุญด้วยการนำพาท่านมากลับมาวัดเพราะว่าไปกิจนิมนต์ที่วัดคำประมง ท่านก็เลยเล่าให้ฟังถึงการสร้างเจดีย์ที่มาของการสร้างเจดีย์เริ่มจากมีเงินอยู่ ห้าพัน บาทเจดีย์นี้นะออกแบบเป็นแบบสามชั้นเนาะครับอาจารย์นะ เออชั้นล่างเป็นประสูติแล้วก็ตรัสรู้ แล้วก็ปรินิพพาน แต่แต่แต่ละชั้นนี่ขึ้นขึ้นได้บอกครับ ถ้าถ้าทำเสร็จแล้วก็ขึ้นไม่ได้อ๋อ
บนนี้อันนี้หน้าพระอุปคุต
แต่ข้างบนจะมีอะไรปิดก่อปิดไหม โป่งบอกครับ โอ้
ค่อยว่าถ้ามีงบประมาณก็
อ๋อคือว่าท่านอาจารย์กี่
ตอนนี้โป่งไว้ก่อน
ปีนี้
ข้างหน้าติดกระจก
สร้างกี่ปีแล้วครับเริ่ม
หกปีแล้ว
สร้างมาหกปีครับท่านเป็นคนออกแบบ แล้วก็ลวดลายต่างๆนะก็เนื่องจากว่าท่านเรียนจบทางโลกทางด้านพ่อช่างนะครับ <laughs> ก็เลยมีความความเข้าใจเรื่องลวดลายศิลปะลายลาวลายไทย แล้วนี่ก็เป็นหลวงปู่ ศิวลี พระมาลัยอันนี้ข้างในเจดีย์นะครับก็มีพระพุทธเจ้าน้อย ซึ่งก็ขออนุญาตนะครับเนื่องจากเมื่อวานนี้มีพายุฤดูร้อนครับ และด้านหลังก็เป็น พระสมเด็จซึ่งมีพระสมเด็จ องค์ใหญ่แล้วก็มีองค์เล็กๆติด ติดอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆก็ได้นะครับ พระพระสมเด็จนี่เป็น ท่านพระอาจารย์หล่อที่นี่ใช่ไหม องค์องค์เล็กเนาะ พระสมเด็จพระสมเด็จองค์เล็กนะครับ ท่านก็เอามาติดทำให้มองเห็นเป็น ลวดลาย คือว่า สมเด็จองค์ใหญ่แล้วก็องค์เล็กส่วนส่วนพระสมเด็จเนี่ย เนื่องจากว่าท่านพระอาจารย์มีความเชี่ยวชาญเรื่องการ ทำพระเครื่องนะครับท่านก็เลย ทำที่นี่แล้วก็ออกแบบงานปั้นต่างๆด้วยตัวท่านเอง อันนี้เป็น นางพญา พระนางพญา อันนี้เป็นอันนี้เป็นพระรอดนะครับพิมพ์พระรอด อันนี้เป็น พิมพ์พระซุ้มกอ แล้วก็มีพระซุ้มกอเล็กๆอยู่นะครับ เป็นพิมพ์พระสมกรเล็กๆมาประดับอยู่อีกครับ ทุกอย่างเนี่ยยังยังไม่ได้สำเร็จนะครับ อันนี้เป็น พระผงสุพรรณ ทั้งหมดเป็นฝีมือพระอาจารย์ อย่าแปลกใจนะครับเพราะว่าท่านจบเอก งาน ปั้นของ พ่อช่างมานะครับท่านเรียนทางด้านงานเอกงานปั้นประติมากรรมนะครับ และที่เห็นพื้นตารางรอบพื้น ซีเมนต์เนี่ยและรอบๆเนี่ยนะเป็น ลาน ที่จะปูกระเบื้องรอบองค์เจดีย์นะครับประมาณพันตารางเมตรนะครับ ก็จะมีการทอดผ้าป่าในวันที่สิบเจ็ดเมษายน สิบเจ็ดเมษายนนี่ก็จะมี งานผ้าป่า รู้สึกผมจะทราบข่าวเขามีคนเชิญผมไปที่หนึ่งแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมจะ ต้องมาร่วม สมทบ ผ้าป่าด้วยเพื่อทำกระเบื้องนะครับ ปูกระเบื้องนี่ก็
พุทธจิต คือสุญญตา
อันนี้เป็นกระเบื้องที่เตรียมไว้เนาะพระอาจารย์
คารวะในทุกสถ
ใช่
กล่องหนึ่งประมาณสองร้อยกว่า
าน
สองร้อย
บาท
เบื้องบน
กว่าบาท
เอ่อแต่ว่า
โปรดประทานคำสอนให้
ใช้มันพันตาราง
ประมาณพันตารางเพิ่งได้ไม่กี่กล่องแต่ว่า
พิจารณา จิต
ช่าง
จงคือพุท
ใครจะเป็นคนทำ
ธะ
ก็คงจะทำเองแล้วถ้างบประมาณนั่น
เลิกลดลาสิ่งปรารถนา
ชาวบ้านแล้วช่วยทำ
อ๋อชาวบ้านช่วยทำหลวงพ่อท่านพระอาจารย์
มุ่งตรง
แล้วโรงงาน
วีระก็ทำเอง
สายฟ้
โรงงาน
ด้วยช่วยงานกัน
าเป็นปัญญาสว่างพลัน
แต่ว่าต้องใช้พันตารางตอนนี้เพิ่งได้อยู่ประมาณ สามสิบตารางได้ไหม
พุทธจิต คือสุญญตา
<laughs> นั่นก็ทอดพระป่า
ตั้งศรัทธาให้คงมั่น
อ่ะท่าน ผู้ชมที่ชมอยู่ก็
ปัญญาตามจิต
มาช่วยกัน ทำพระป่า
ทัน สุญญตาคือปล่อยวาง
เดี๋ยวผมจะชักชวนเพื่อนฝูงทำ พระป่าปูพื้น
ปัญญาสร้างสุญญตา
เจดีย์ด้วยนะครับ
ล้างกิเลสพุทธาทาน
บริเวณวัดถ้ำเทิงสำนักสงฆ์ถ้ำเทิงนาคนิมิตร
ปล่อยวางเถิดปล่อยวาง
แต่นี้เป็นพระพุทธรูปฝีมือพระอาจารย์ใช่ไหมเนี่ย
สุญญตาบังเกิดพลัน
ปีพศเท่าไหร่ครับ
สอง ตอนนั้นหลวงปู่สุภาเป็นประธานก็หลวงปู่สุภาครบรอบ ร้อยยี่สิบปีไอ้ร้อยสิบเก้าปี
หลวงปู่ หลวงปู่สุภากันตสีโล
ใช่ตอนนั้นท่านร้อยสิบสองปี
เอ่อ
ท่านได้สร้าง
อายุท่านร้อยสิบสองปีท่านก็ให้ให้สร้างไว้
พุทธจิต
สูงเก้าเมตร
คือพุท
สูงเก้าเมตรนะครับ
ธา
ตั้งชื่อให้เป็นพระ
ฉลอง
คารวะในทุกสถานเบื้องบน
ปางลีลามาศเอ่อพระปางลีลามหาเถระศักดิ์สิทธิ์
โปรดประทานคำสอนให้
พระปางลีลามหาเถระศักดิ์สิทธิ์นะครับ
พิจารณ
โอ้สวย
เก้าเมตร
า
นู่นพระสังกัจจาย
จิต ตรงคือพุทธะ
อืม
เลิกลดลาสิ่งปรารถนา
ศิวลีเสร็จก็มาสร้างพระสังกัจจาย สังกัจจายเสร็จก็ไปสร้างหลวงพ่อนาค
มุ่งตรง ดังสายฟ้า
หลวงพ่อหลวงปู่
ปัญญาสว่างพลัน
หลวงปู่สิมพุทธจาโรนะครับท่านพระอาจารย์วีระ ไออยู่จำพรรษากับหลวงปู่
พุทธจิต
เป็นพระ
กีบ
คือสุญญต
ขาว หนึ่งพรรษา
โอ้ตอนนั้นเป็นพระขาวเนาะ
าตั้งศรัทธ
เป็นพระขาวหนึ่งพรรษา
อยู่อยู่ที่
าให้
ทำ
ถ้ำ
คง
พระป่อง
ถ้ำพระป่องเชียงใหม่
มั่น ปัญญาตามติด
ก็อยู่เป็นตาพระขาวหนึ่งพรรษา
ทัน สุญญตาคือปล่อยวาง
ตั้งแต่ปีสามสองนะครับแล้วท่านก็ หลวงปู่สิมก็บอกว่าไปอยู่ที่ไหนให้ปั้นรูปหลวงปู่ศิวลี
ญาสร้างสุญญตา ล้างกิเลสอุตสาหาง
อันนี้หลวงปู่กัจจยนะครับ
ใจจะนะศิวลีอยู่ด้านข้าง
ปล่อยวางเถิดปล่อยวาง
หลวงปู่ศิวลีอยู่ขวามือนะครับนี่เป็นหลวงป
สุญญตาคือนิพพา
ู่ นาค
น
ที่เป็นที่มาของว่าถ้ำเทิงนาคนิมิตนะครับ
ปล่อยวางเถิดปล่อยวาง สุญญตาบังเกิดพลัน ธุดงค์ดูป่าดูจิตดูใจ โพธิ์ทองอยู่ไหน ความรักและศรัทธา ธรรมชาติสดใสวิไลงามตา ธรรมะนั้นอยู่ในป่า ศรัทธาตามหารอยธรรม ธรรมสัปปายะพระกรรมฐาน ตามหานิพพานลานธรรม
ผมมีจิตศรัทธาจะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุที่อยู่ใน บ้านของผมมีจำนวนมาก มีเส้นผมหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และพระเถรานุเถระอื่นๆมากมาย ผมจะเอามา ประดิษฐานที่เจดีย์ที่ วัด ถ้ำเทิงนาคนิมิตนี้ให้หมดเนื่องจากว่าผมอายุมากขึ้นแล้วจะกลัวจะไม่มีคนเห็นคุณค่า จะเอาไว้บนยอด เจดีย์มีสามชั้นคือตรัสรู้ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานผมจะเอาไว้ตรงยอด ท่านผู้ใดที่คิดว่ามีจิตศรัทธาจะร่วม ในการหาพระอบก็หามาได้ผมจะบรรจุให้แล้วก็มาถวายหลวงพ่อพระอาจารย์วีระวัดถ้ำเทิง ส่วนท่านใดที่คิดอยากจะมาเทพื้นของศาลาอาเทพื้นของเจดีย์รอบๆนี้ประมาณ หนึ่งพัน ตารางเมตร ก็ ตารางเมตรละประมาณสองร้อยห้าสิบบาท ก็เป็นเงินหรือตามศรัทธาก็ห้าบาทสิบบาทก็มาสมทบกันจะได้เสร็จไวๆผ้าป่าวันที่สิบเจ็ดเมษายนนี้ เวลาช่วงเช้าก็มาร่วมบุญกันหรือใครมาไม่ได้ก็สมทบจตุปัจจัยเข้าบัญชีของท่านพระอาจารย์วีระวัดถ้ำเทิงนาคนิมิตได้เลยอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่จะร่วมมหาบุญในการสร้าง ไว้สืบต่ออายุพระศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปีต่อไปอนุโมทนาบุญกับทุกท่านครับสาธุครับ
เข้าป่าเจอพระธรรมะในป่า ธุดงค์ศรัทธา ยึดคำพระพุทธองค์ ธรรมชาติอยู่ในขุนเขาไพรพง สมดังเจตจำนง ธุดงค์เพื่อหานิพพาน